อิรัชชัยมาเซ
ได้โชว์ฝีมือ
ทำอะไรครับ
ทำชาบูเลยค่ะเดี๋ยวเริ่มเลยไหมเริ่มจากการเรียงผักก่อนนะคะ ทุกคนก็จะพิมพ์มาว่าจะได้กินกี่โมง
รู้นี่
ผักที่กินแล้วคันคือผักบุ้ง
พาม
อันนี้ผักที่ดาราทุกคนต้องมี
ผักอะไร
ผักกาด
อ๋อต้องมีกาด ผักกวางตุ้ง
ผักนี้เขาก็มีเพลงประจำของตัวเอง
เพลงอะไรครับ
ตุ้งแช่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 อ๋อใช่
ไปละทำคนเดียวเลย
พอจัดผักเสร็จแล้วเราก็ตามด้วยน้ำซุปนะคะ ซุปชาบูน้ำดำสูตรเข้มข้นนะคะ ตามด้วยน้ำ
1,000 ml แล้ว ยา โหหอมอ่ะ หอมมาก
ใส่เนื้อเลย
โหมีความสามารถมากในการคีบ อร่อย
อร่อยมาก
ไม่มีแบบยิ่งต้มแล้วยิ่งเค็มขึ้นไม่มี ทำไมคุณซดเงียบอ่ะ คุณซดธุรกิจอ่ะ
ยังไงอ่ะ
<laughs> คุณต้องสูดตั้งแต่ในช้อนดิ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาไงล่ะ